อืมแม่นหยังระบาดนี่ แม่นโตอิหยังระบาดนี่ข้อยก็บ่เคยเห็นบัดนี้ปลาอิหยังบัดนี้ อืม ตายแล้ว พู้นน่ะ พี่น้อง เจ้าสะออนนำข้อยบ่พู้นน่ะ พู้นน่ะพู้นน่ะ อู้ย ปลาอิหยังมาใหญ่กะด้อกะเดือแท้ มันนึกว่าสิมาเอาอันอาหารให้มันนี่มันพากันมา มันเข้าใจว่าสิมาเกือมันเดะนี่ ปลาอิหยังบ่เคยเห็น ปลาอิหยังวะหมู่เจ้ารู้บ่ เจ้ารู้บ่ปลาอิหยังนี่ พู้นน่ะ บักเข้บักเข้ขึ้นมาแล้วพู้นน่ะบักเข้ บักเข้ใหญ่ ไอ้เข้ไอ้เข้มาแล้วพู้นน่ะโอ้ยแดงจึ่งครึ่ง ใหญ่เจอ ใหญ่เจอ ของแท้ของแท้ ของแท้จ้า มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งอยู่สุพรรณบุรีพี่เด้อผู้อยากเห็นของแท้ นี่อ่างไป จึงปึงอยู่พุ่นโอ้ยปลานาแหลม เคยรู้จักปลานาแหลมนี่ ว่ามันแข่เนาะ มันปลาชะโดแต่ว่ามันหน้าแหลม โอ้มีสองโต อืม สงสัยเป็นปลาแข่ ปลาช็อกเกอร์บ่ ช็อกเกอร์ใหญ่ อืมมันมีหลายตัวตัวเนี่ยช็อกเกอร์ ว้าว มื้อนี้มาหาคอนเทนต์ไกลเด้อฮอดสุพรรณบุรีพี่เด้อ คอนเทนต์ก็คอนเทนต์ใหญ่เด้อพี่น้องใหญ่คักอีหลีคอนเทนต์ข่อย ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย พู้นน่ะปลาบึกใหญ่ ปลาบึกเผือก อันนี้อเมซอน อื้อโตลงไปนี่เฮ็ดจั่งใด สิบ่กินข้อยติ พู้นน่ะ อืมปลาบึกจ้า คือปลาฉลามนี่ อืม ท่านนั่นสิบ่สวบคนติ พู้นน่ะ เป็นตาสวบเนาะ ข่อยสะออนข่อยสะออนข่อยบ่เคยเห็น ปลาเคปลาเค โอ้หุ่นตัวหนึ่งทั้งไตหุ่น ว้า สงสัยเป็นผัวกับเมียมัน ผัวกับเมียเขา นานมาเทียมกันแล้วบัดนี้ พูดนะพูดนะพูดนะ มันเป็นผัวกับเมียหรือเปล่าเนี่ย ไอไอไอเคเนี่ย ฮะ ไอ ไอช่อนนี่มันได้กันยัง สงสัย มัน มันต้องได้กันแล้วล่ะ คนน่ะ นี่ข่อยมาหาคอนเทนต์ไก่เด้อฮอดสุพรรณบุรีพี่เด้ออำเภอสองพี่น้องพี่เด้อ เอ้ยพูดน่ะ
เฮียหมิวจะฆ่ามันอยู่ทำไมเฮียหมิวไม่สอน
อ้าว เสียงรบกวน